ราชินีน้ำแข็งไซเรนไฮโดรไดนามิก มาพร้อมกับปืนใหม่ระดับ mythic อย่างปืน Rytec เอ เอ็ม อาร์ Nautilus เฮ้ย ชื่อมันแปลกๆนะ คุ้นๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเราห้ามดูโทน มาในรูปแบบของกงล้อมรณะอีกแล้วนะครับผม โอ้โห รอบนี้ปืนแดงมาไวซะด้วย รีบมาปืนแดงนะอื้อหือ เฮ้ยแต่ก็เท่ใช้ได้นะมันเป็นปืน Barrett นะครับผมนี่ เอ เอ็ม อาร์ นะผมเป็น snipe ใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมไม่ได้แล้วผมจะ ไปบอกวิธีการรับปืนนะผมเพราะวันนี้ก็มีภารกิจปืนมาใหม่ด้วย ก็คือปืนตัวนี้เลยนะผมเป็นปืน Barrett ที่เขาเรียกเรียกกันนะแต่ทุกคนนี่ ถามว่าสวยไหมก็สวยนะทุกคนแต่ ตอนนี้ ซี พี ผมมีทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบ พี นะผมมาดูของในตู้กันก่อนเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะผมเป็นตัวแฟตนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่ามันคือ stun ไง มันคือแฟต น้ำตาจะไหล ต่อไปคือปืน shorty นะผมบอกเลยว่าผมโคตรอยากได้เพราะมันสวยสวย โคตรเฟี้ยว ต่อไปคือปืน snipe ใหม่นะผม มีเสียงเพลงด้วย ต่อไปคือ wing อ่า เรียก wingsuit ไม่ได้ต้องเรียกว่า jetpack นะครับผม ต่อไปคือตัว calling card นะครับ ต่อไปคือตุ้งติ้งที่ขยับได้อีกแล้ว ต่อไปคือปลาเก๋านะครับผม ทุยกาเป๋านะครับ <laughs> ต่อไปคือนี่ตัวละครโคตรอยากได้ทุกคนดูตัวละครดิ โอ้สาธุขอดวงดีเฮ้ยวันนี้ ต่อไปคือท่าเต้นนะครับผม บึ้ม บึ้ม บึ้มดิ เอ้ย มันคือเคลื่อนขึ้นน้ำใช่ไหมไม่ใช่กระแสไฟฟ้าใช่ไหมต่อไปก็คือ เอ เค สี่สิบเจ็ด นะผมบอกเลยว่าค่อนข้างสวย เสียงแหบด้วย เหมือนจะมีลางร้ายเลย มา กดไลค์ผมก่อนนะ กดยัง กดแล้วใช่ไหมทุกคนภาวนาผมได้ตัวละครหน่อย โอ้โห อยากได้โว้ย แล้วน้องในแคนอ่ะมันได้ตัวละครมันเอามาขิง ไม่ต้องบอกนะใคร มันรู้ตัวมันดี ไป กดเลย กดไลค์ยัง กดแล้วใช่ไหมกดแล้วก็ปึ๊บ ตัวละคร มีสามอันแล้วเนี่ย เอาไหมทำไม โอ้โห ถ้าผมกดข้ามแอนิเมชันนี่คือไงจับสุ่มปุ๊บได้เลยเหรอ เฮ้ย มันไม่ลุ้นดิ ถ้าอย่างนั้น ไม่เอา ติ๊บปุ๊บ ปุ๊บ อ้า โอ้ สาธุขอร้อง เจมช่วยประทานพรให้ผมหน่อย ไม่น่าทักเลยว่า เอ เค มันสวยอะ เป็นไงล่ะ เอ เค อ่าเครียดเลย อ่ะ ไป ปึ๊บ ตัวละคร อ๋อ เฮ้ยได้ทะเอ้ย ได้ตัวละครดีใจจังเลยเฮ้ยได้ตัวละคร โอ้โหเอาซะดีใจนึกว่าได้ตัวละคร ดูดิมันยืนมาอย่างเงี้ยนึกว่าได้ตัวละครอ่ะโอ้ โอ้ อีกสักรอบได้รอบสุดท้ายทุกคน โอ้ขอแป๊บนึงนะ ไม่ไหวละผมผมถึงกับซีดเลย ขอหน่อยเถอะ สาธุเปี้ยง หลับตาหลับตา หมดคำจะพูด โอ้ โอ้ปวดหัว อ้าว แล้ว เนาะ เหลืออีกสี่ช่องมันก็ไม่ให้ไอ้ห้าช่องมันก็ไม่ให้ตัวละครผมเนาะ โหโคตรอยากได้เลย อยากได้ตัวละครดิประเด็นอ้าวแต่ได้สุ่มไม่ได้ละ ก็ประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวไปดูของอ่าวิธีการรับปืนแล้วก็ของแต่งปืนกันเลยนะผมก็ intro มา ก็ตอนนี้ช่องผมมีการเปิดสมัครสมาชิกนะผมก็ใครที่อยากมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆก็สมัครสมาชิกเพียงสามสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับผมก็ถ้าใครอยู่กับผมไปนานๆก็สติกเกอร์ที่อยู่หลังชื่อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผมบอกเลยว่าหล่อเท่แล้วก็พอสมัครสมาชิกปุ๊บก็จะได้สติกเกอร์สี่ตัวแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะ ผมอาจจะไปแบก rank ตอนนอก stream บ้างนะครับผมแล้วก็อาจจะมีกลุ่ม Discord กลุ่ม Messenger ทักคุยกันได้นะผมก็ประมาณนี้ก็ มาสมัครกันเยอะๆนะครับผมมาเป็นครอบครัวต้นซ่ากัน มาทุกคนเรามาดูภารกิจปืนกันเลยนะครับผมได้ ไปที่นี่เลยกิจกรรมแล้วก็ไปที่ไลน์ season นะผมอยู่ที่นักแม่นปืนยืนหนึ่งนะผมก็คือภารกิจนี้มันไม่นานหรอกแค่เอ้ย มันไม่ยากหรอกแต่มันแค่เราต้องขยันแค่นั้นเองจริงๆนะ มา มาอันที่หนึ่งเลยนะครับผมก็คือฆ่าสิบห้าคนด้วย sniper ใดๆใน เอ็ม พี นะผมก็คือเรา sniper อะไรมาก็ได้นะผมแต่ผมแนะนำให้เล่นเป็นโหมด Free for All นะผมก็คือฆ่าสิบห้าคนใน เอ็ม พี แค่นั้นด้วย sniper นะย้ำว่า sniper มาภารกิจที่สองก็คือ ได้เหรียญตา long shot ระยะเอ้ยสังหารระยะไกลแต่ละปืนไม่เท่ากันนะผมก็คืออย่างเช่นปืน เอส เอ็ม จี อย่างเงี้ยก็ประมาณอยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมพูดแบบกะเอาประมาณเอา อย่างเช่น sniper อย่างก็ไปอยู่ประมาณครึ่ง map ของ Crossfire อะไรประมาณนี้นะคนเพราะแต่ละปืนมันเท่ากันอยู่แล้วถ้าจะให้ เอส เอ็ม จี ไปยิงแบบระยะครึ่ง map Crossfire มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะทุกคนเออ ก็ประมาณนี้ผมฆ่าทั้งหมดสิบห้าคนนะครับก็คือได้ต้องไล่เหรียญตาทั้งหมดสิบห้าครั้งนั่นเองก็เหมือนกันแหละฆ่าสิบห้าคนกับเหรียญตาสิบห้าครั้งเนี่ย ต่อไปคือเก็บปืน sniper สามกระบอกใน บี อาร์ นะผมมันจะมีอยู่สองแบบนะผมก็คือคนรีบกับคนไม่รีบ ถ้าใครรีบก็ลงไปปุ๊บเก็บ snipe สามกระบอก รวมทั้งหมดสามกระบอกนะครับผมรวมทั้งหมดสามกระบอกต้องย้ำตรงนี้ต้องย้ำเผื่อบางคนงงนะครับผมก็เหมือนภารกิจ shorty ที่ให้เก็บลูกซองนะครับผมก็ประมาณนั้นเลย ถ้าใครทำได้ก็อันนี้ภารกิจไม่ยากนะครับผม สามกระบอกและใครรีบก็ฆ่าตัวตายได้เลย แต่ใครไม่รีบก็เล่นจนจบเกมเลยนะครับผม ต่อไปคือฆ่าห้าคนด้วย sniper ใน บี อาร์ นะผมก็คือมันมีอยู่สองแบบไปละ แบบที่หนึ่งคือเรายิงไปแบบเล่นโซโล่ยิงในโหมด บี อาร์ ปกติฆ่าห้าคนสำหรับคนที่แบบเซียนในโหมด บี อาร์ ปกตินะผมแบบหาคนเจอไวอะไรพวกนี้แต่ถ้าใครหาคนไม่ค่อยเจอนะผม ต้นซ่าขอเสนอโหมดยี่สิบ ยี่สิบนะผมเพราะตอนนี้มันมียี่สิบ ยี่สิบเข้ามาใครเชิญมาเนี่ยมันมียี่สิบ ยี่สิบเข้ามานะผมก็เลยผมแนะนำยี่สิบมากกว่านะเพราะว่ามันแบบเจอคนไวมากนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลย ต่อไปคือฆ่าสิบคนด้วย sniper ขนาดสวมใส่ perk alert แล้วก็ perk ตัวหนึ่งเป็น perk อ่าเขาเรียกอะไรนะ perk กันกระตุกนะผมเป็น perk สีเขียวนั่นเองที่เป็นรูปปืนทั้งหมด ทั้งหมดสิบคนนะเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปดูมี perk อะไรบ้าง นี่เลยนะครับผมก็จะเป็น perk พวกนี้เลยสอง perk นะผม มาภารกิจต่อไป ฆ่าสิบห้าคนด้วย Locust ติดพานท้ายใดๆนะครับก็คือ เราจะก็คือทุกคนเราเอาเซต Locust เซตไว้ปกติเลยติดพานท้าย skeleton stock พานท้ายอะไรก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะครับผมแล้วก็ไปฆ่าคนทั้งหมดอ่าสิบห้าคนนะครับผมในโหมดอะไรก็ได้แต่ผมแนะนำเป็นโหมด Free for All นะครับผมมันได้จบไวนั่นเองนะครับ ต่อไปคือชนะสามแมตช์ เอ็ม พี ด้วย Locust ติดอุปกรณ์ห้าชิ้นต้องถือ Locust ในมืออยู่ตอนจบแมตช์นะครับผมอันนี้ ผมก็งงๆนะทุกคนเพราะว่าผมเล่นเกมเดียวผมได้เลย ท่านฟังไม่ผิดครับผม ผมเล่นเกมเดียวได้เลย ผมยังงงๆอยู่เนี่ยคือมันให้เล่นผมสามแมตช์แต่ผมเล่น แมตช์เดียว ได้เลย ครับตามนั้นแหละ ก็คือเราเอา Locust ติดอุปกรณ์ห้าชิ้นนะผมชนะสามแมตช์แต่เราต้องถือ Locust ไว้นะผม ผมไม่แน่ใจว่าถือปืนรองได้ไหมนะแต่เขาบอกให้ถือปืน Locust ก็ Locust แหละทุกคนอืมก็ประมาณนั้นแหละนะครับผม ไป ก็เดี๋ยวไปดูของแต่งปืนกันเลยนะครับผมก็ตัดภาพไป ก็นี่เลยนะผมนี่มันปืน Barrett สลอเทของเรานั่นเองดูโอ้โห เนี่ย ไม่ไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะยังมีความเป็นปืนอยู่นะเฮ้ยมันไม่แตกต่างเลยนี่ว่ะ แค่พานท้ายเปลี่ยนไปแค่นั้น <laughs> ทุกคนมา ก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะผมว่าปืนนี้มี อะไรเสริม option อะไรเข้ามาเดี๋ยวผมจะบอกตอนบอกของแต่งเสร็จนะครับผมมาอย่างแรกเลยนะครับผมผมใช้เป็นตัว เอ็ม ไอ พี Right Barrel Shot นะครับผมก็คือ ง่ายๆคือมันเป็นของแต่ง sniper sniper อะไรคือ sniper เนี่ย sniper พื้นฐานทุกกระบอกนะผม ต่อไปคือ โอ ดับเบิลยู ซี Skeleton Stock นะครับผม ต่อไปคือ Perk F F M J นะครับผมจะ เอฟ เอช เจ อีกแล้ว ต่อไปคือ โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับผม ต่อไปคือ Sniper Grip นั่นเองนะครับ นี่เลย อันนี้คือของแต่ง sniper แบบ standard มากเลยพื้นฐานมากเลยนะครับผม วันนี้มาอินเตอร์ว่ะเฮ้ย ก็ option ที่มันมีเสริมเข้ามานะผมก็คือ ตัว magazine นั่นเองก็คือมันจะมี magazine ตัว ยี่สิบห้าคูณห้าสิบเก้า มอ มอ นะผมก็คือตัวกระสุน thermite นั่นเองนะครับ ตัวนี้เลยตัวแรกเป็นกระสุน thermite นะผม ส่วนอันที่สองคือกระสุนระเบิดนะผม เราไม่ต้องยิงแบบ เอ็น เอ นะผมก็คือเรายิงโดนตัวปุ๊บกระสุนมันจะระเบิดทันที เราไม่ต้องยิงซ้ำสองนัดเพื่อระเบิดนะผมอันนี้ผมรู้ เพราะว่า ไปลองมาแล้ว <laughs> แต่มันไม่ work สำหรับผมไง นี่เลยก็ กระสุน thermite ผมไม่แน่ใจนะว่ามันแรงไหมแต่ใน บี อาร์ ตอนนี้ผมเล่นก่อนหน้านี้มันก็มีความรู้สึกแบบ ประมาณสองเม็ดตายแต่ใน บี อาร์ ใน เอ็ม พี น่าจะแรงนะสำหรับผมเพราะ บี อาร์ มันจะแบบ อ่าปืนมันจะไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไปนะผมมันก็คือมันจะกลางๆแต่ใน เอ็ม พี อะดิ ผมว่ามันน่าจะเม็ดเดียวตายดูจากทรงพระรัตนะตายแล้วนะ <laughs> ก็มีสองอันนี้เลยนะผมแล้วแต่ความถนัดถ้าใครแบบ อยากเล่นแบบ เอ็น เอ แบบแต่ว่า แบบมันแน่มันคือเชิง เอ็น เอ เลยแต่แค่เราไม่ต้องยิงซ้ำทุกคนดู damage ดิ พุ่งไปร้อยสิบอะ โก้ไหมล่ะเออ ตอนนี้ก็ damage หนึ่งร้อยอันนี้เหมือนจะเบากว่านะผมแต่ถ้าเรายิงรอบแบบยิงไม่โดนตัวละครกระสุน thermite เนี่ยเหมือนเหมือนจะแบบ ทำให้ทำให้แบบยังไงอะมันจะมีแบบสะเก็ดเหมือนเราปา thermite อย่างนั้นอะทุกคนแต่ตัวกระสุนระเบิดอย่างเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเวลาเรายิงไปปุ๊บระเบิดแล้วเรามันจะโดนสะเก็ดไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะผมยังไม่ เอาไปยิงแบบโดนพื้นแล้วโดนตัวละครเลยปกติก็โดนตัวตายเดียวทุกคน <laughs> จะขิงว่าคมว่างั้นอืม <laughs> เฉยเลย ก็ประมาณนี้นะผมบอกเลยปืนอย่างเฟี้ยวก็ stat ประมาณนี้เลยนะผมใครดูไม่ทันก็ cap ไว้ก่อนเลยนะผมเนี่ย cap ไว้เลย slow ก็ได้ละนี่ ประมาณนี้เลยนะผมก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่าว่ามันจะตึงขนาดไหนนะผมก็ไปกัน เราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผมก็น่าเป็นโหมด Hardpoint ด่านใหม่นั่นเองนะครับผมมา เดี๋ยวขอขออยากเห็นอยากเห็นแฟดว่ะมันจะเป็นยังไงวะ ที่เอามานี่คือปลอบใจตัวเองนะปกติเล่นแต่ stun ไง stun กับแก๊ส ปึ๊บ ไหนขอดูแบบเน้นๆอ้าวเอ้ยลงพื้นปุ๊บมันระเบิดเลยเหรอ เฮ้ยเท่ว่ะ ก็คือเท่าที่ผมเล่นมาถ้าผมปืน Barrett เนี่ย มันแบบคล้ายๆเอา Arctic มาผสมกับ ดี แอล นะผมในการยิงนะเฉพาะแบบความรู้สึกในการยิงนะ แล้วก็ปืนเนี้ยเวลามันดีดทุกคนปกติปืนอื่นดีดแล้วมันจะกลับมาที่เดิมใช่ไหมปืนกระบอกเนี้ยมันดีดแล้วมันดีดขึ้นไปเลยอ่ะมันไม่ยอมกลับมาที่เดิมนะครับผม เนี่ยความรู้สึกมันเหมือน ดี แอล ผสมกับ Arctic อะเวลาเรายิงอะ กระสุนมันแบบจุดตายมัน น้อยกว่า ดี แอล ไปนิดนึงนะผมเท่าที่ผมเล่นมานะ จะตายน้อยกว่า ดี แอล ครับ แล้วก็เรื่องแบบระยะยิงอะไรพวกนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ quick zoom ได้ปกติเลยครับผม แต่เราสามารถกดยิงรัวแต่ไม่รัวเท่า Arctic นะผม สามารถกดยิงรัวได้นะ เนี่ย เนี่ยมันช้าแล้วก็กระสุนมันไม่กลับไปที่เดิมด้วย แล้วก็เวลาใน reload เวลาความเร็วใน reload เนี่ยทุกคนนานมากประมาณสามถึงสามวิกว่าๆครับ สามวิกว่าๆเลยอะ แต่ปืนเล่นดีไหมดีนะทุกคนชอบช่วยชอบด้วยนะ แค่อยากให้ จี เอ็ม ปรับแบบความเร็วในการ reload มาแค่นั้นเอง มัน reload นานไปอะดูดิ เนี่ย ดู อ้าวอ้าวอ้าวกว่าจะวางปืนอีก นานโคตรอุ้ยแต่แต่ผมโคตรชอบเสียงปืนเลยว่ะแบบโคตรมันอะ นี่เอาดีเอาดีโคตรตึง ปาแฟดหน่อย แสบตาไปซะอยู่ไหนวะหาหาประเด็นก่อน จงแตบแสบตาไปซะ เอ้าเฮ้ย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 แฟดโคตรเฟี้ยวเลย เฮ้ย เท่ว่ะเท่ว่ะ ปลอบใจตัวเองนะที่บอกว่าเท่เนี่ยคือปลอบใจตัวเองนะ <laughs> เฮ้ยแต่มันมีเอฟเฟกต์เวลาเราโดนเฮ้ยเท่ ทำไมไม่เอา stun แบบ stun regen มาวะ โอ้โห โป้ง โป้ง โป้งโอ้โหเอาดิ เอาดิเอาดิแป๊บนึง reload ก่อนถ้าเราเรากระสุนหมดในแบบในปืนเลยนะทุกคนแบบเนี้ย ประมาณสี่วิอะทุกคนในจะชักกระสุนอะไรโอ้โหนานโคตร เอ้าโดนล้าหมดแล้ว สี่วิอะทุกคนแต่ว่า ปืนมันแบบ ค่อนข้างพิวนั่นอะมันก็พิวนะแต่ซูมช้าน้อยกว่าเอ้ย ความรู้สึกผมเวลาแบบเวลากระโดดซูมนะมันแบบมันดูเป็นยังไงไม่รู้เวลากระโดดซูมอะแต่เวลาซูมปกติมันก็ปกตินะทุกคน แต่แค่กระโดดซูมมันดูแปลกๆไปแค่นั้นเอง แล้วคนอยู่ไหนเฮ้ยหมาอย่าแย่งดิ เดี๋ยววิ่งตามหมาก่อน คนอยู่ตรงไหนหมาอยู่ตรงนั้น อ้าวโดลัส
Hunter killer drone deployed.
โป้งเน้นเน้น แต่ถามถามไปนะผมก็มันเล่นสนุกนะปืนกระบอกเนี่ยเฮ้ย โป้งเนี่ย แต่เห็นไหมเวลามันดีดปุ๊บมันดีดปุ๊บขึ้นเลยอ่ะขึ้นแบบไม่ลงเลยอ่ะทุกคนปกติปืนสไนกระบอกอื่นแบบจะขึ้นแล้วก็ลงใช่ไหมกระบอกนี้มันขึ้นแล้วไม่ลงเลยอ่ะทุกคน
Sentry gun deployed. Hardpoint identified.
สายสอง ไหนวะอยู่ไหนกันวะ
Is ours. Hardpoint contested.
โป้งเน้นๆ โอ้โดนลาดว่ะ
Almost complete. Keep it up. Friendly X S one Goliath.
โป้งโอ้โหย ปืนอย่างมัน reload แป๊บ reload แป๊บ
Landing.
โป้งโอ้โหคน
Hostiles have destroyed
ก็ แบบผมชอบเสียงเสียงยิงมันอะแบบโป้งโป้งโป้งโอ้โห โคตรตึงก็จบเกมที่เรียบร้อยนะผมก็ ร้อยห้าสิบต่อยี่สิบเจ็ดนะผมผมโคตรชอบยิงเสียงปืนมันอะแบบ เสียงโคตรแน่นอะทุกคน แล้วปืนก็เล่นเล่นเล่นดีอยู่นะ กดข้ามเลย <laughs> กดข้ามเลย ไปไปดูสกอร์แล้วก็ kill ของผมกันดีกว่า ผมก็ได้แต้มทั้งหมด สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เฮ้ย ปืนนี้มันแบบ เอ้ย เล่นดีนะ แต่ไม่แนะนำให้แคมป์นะทุกคนแบบขึ้น scope ค้างอย่างเงี้ย เพราะว่ากระสุนมันดีขึ้นไปแล้วมันไม่ยอมลงมาให้ผมไง โอ้โห เฮ้ยแต่ถ้ามันขึ้นไปแล้วมันแบบเหมือนปืนกระบอกแบบ snipe กระบอกอื่นบอกเลยว่าดี ดีดีจริงกระบอกเนี้ยมาไปดู kill ของผมกัน ผมก็ได้ kill ไปหมด ยี่สิบสอง kill นะผมตึงเฉยอะครับ ก็เป็นไงบ้างผมกับคลิปของผมภายนะครับ ก็สำหรับผมนะปืน Barrett มาใหม่นะมันเล่นดีไหมมันเล่นดีนะคน แต่ว่ามันความ feel อะมันความรู้สึกเหมือนเอา Arctic อะมา mix กับ ไอ ดี แอล ทุกคนแบบ เออมันออกเป็นปืนอะไรก็ไม่รู้แต่ถามว่ามันเล่นดีไหมมันเล่นดีแต่ว่า ควรปรับอย่างหนึ่งก็คือ อ่า เรื่องแรงดีดปืนที่ยิงไปแล้วมันต้องดีดกลับมาหน่อยก็ได้นะไม่ได้ปืนเล่นเล่นยากนะเวลาขับแบบ ใครแบบตั้งตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบซูมซูมค้างไว้ยิงปุ๊บต้องลากเป้ากลับมาอีกอ่ะโอ้โหอะไรครับเนี่ยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องไอ้ reload อะ reload ช้าช้า <laughs> อันนี้ ขอบ่นนิดนึง <laughs> เฮ้ยแต่ปืนมันดีนะปืนมันดีแค่มีอยู่สองเรื่องเนี่ยที่ที่ จี เอ็ม ปรับหน่อย <laughs> มันนั่นเป็นปืน snipe ที่แบบเอามาสู้ ดี แอล นี่ ชิลอ่ะทุกคนชิลอ่ะคำว่าชิลเลย ก็ประมาณนี้นะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายฟิล